สนุกสนานในการเล่นน้ำนะครับ เห็นได้นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ต่างๆ ก็เป็นการทำกราฟิก <laughs> กราฟิก <laughs> นี่นะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับตรงไปก็ห้าแยกเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
จะเรียกว่าห้าแยกอะไรนะห้าแยก
อ๋อดึก
หอนาฬิกาเจ้าหน้าที่กว่าจะทำกราฟิกเจ้าหน้าที่ได้ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
คุณก็กราฟิกอะไรนะเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆยังจำคาตาอยู่เลยเนี่ย
เลย นี่นะครับถ้าน้ำท่วมอุดรธานีมันจะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ของเราก็หนักนะครับถึงหน้าอกเลยทีเดียวนี่ธนาคารนะครับ
อืม
เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นถนนประจักษ์นะครับเดินหน้าก็ตรงไปทุ่งศรีเมืองดูน้ำไหลออกสิครับ
ค่ะ อืม
ไม่ธรรมดานะครับนี่นะครับ เหมือนกันเขามีกระสอบที่กรุงเทพเราก็มีกระสอบเหมือนกันแต่ก่อน รถที่ใช้วิ่งก็เป็นรถของตชดนะครับมาดูในจุดแต่ละจุดน้ำแต่ละพื้นที่ดูสิครับ
โอ้โห
อันนี้ถ้าท่านจำได้ตอนนี้ ยกบ้านขึ้นสูงแล้วครับ
อืม
ยังจำได้ครับอยู่แถวริมที่ คลองขึ้นมาพอดีนะครับก็รับไปเต็มๆจำได้นะครับ จุดบริเวณดังกล่าวนี้ ก
มีสะพานด้วย
็มีสะพานจะมุ่งหน้าไปศาลากลางนะคุณสมจิตครับ
คลองหมากแข้งเหรอคะเนี่ย
นี่คลองหมากแข้งครับคลองหมากแข้งเส้นทางตรงข้ามก๋วยเตี๋ยวแหละร้านก๋วยเตี๋ยวดาวเทียม
โอ้ อ๋อ
ทะลุไปแถวทุ่งฮะ นั่นแหละ <laughs> นี่ร้านนี้ตอนนี้เป็นร้านอะไรรักษาสัตว์ไป
ค่ะ
แต่ก่อนเป็นร้านคอมพิวเตอร์แตกหมดกระจกเนื่องจากรถ
อืม
วิ่งเร็วนะครับเปี้ยแตกอันนี้ขายรถ
อ๋อเต็นท์รถ
ยังขายอยู่ไหม
ขายอยู่ค่ะ
อันนี้จำลองภาพเหตุการณ์ถ้าน้ำท่วมจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นรถครับ <laughs>
อุ้ยดูสิ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็ เป็น <laughs> ดูมันว่ายเล่นเฉยเลย กรุงเทพมีใช่ไหมอุดรก็มี
ไม่กลัวเลยนะ
น้ำไหลไปแบบนี้คุณไม่ต้องห่วงเลยอันนี้รถเอาไปทันนะรถเอาไปทันถ้าไม่ทันก็จะขึ้นขาหยั่งเหมือนกัน
โอ้โห
<laughs> นี่นะครับบริเวณสี่แยกชลประทาน ถ้าน้ำท่วมก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมครับอุดรธานีของเราก็จะรับเต็มๆแบบนี้นะครับยาวๆแบบนี้ต้องช่วยกันเวลาฮะไปไหนบ้างอืดหนึ่งไปน้ำก็ไหลแล้ว
โอ้
ก็ ถ้าไหลจากนี่สี่แยกชลประทานก็จะโผล่อีกทีหนึ่งก็บ้านห้วย
โอ้โห
ไหลปุ๊บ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 โผล่บ้านห้วยถ้าเลยบ้านห้วยยังเอาขาลงไม่ถึงก็จะไปนู่นล่ะ บริเวณ แยกวังศินา <laughs> ยาวเลย ทางเจ้าหน้าที่ก็ให้การช่วยเหลือเหมือนไหมครับท่านผู้ชมครับ เรือที่มาให้การช่วยเหลือเจ้าหน้าที่มีเสื้อตำรวจมีเสื้อตชด.มีอะไรต่างๆนะครับนี่ช่วยพี่น้องประชาชน ต้องคิดดูอ่ะก็ต้องเกาะ ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีอดีตผู้ว่าอุดรนายจารึกปริยพล
อือหือ
จำลองท่านสมัยหนุ่ม ดูสิครับสุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อปี 2544 นะครับหลายท่านก็เหมือนที่เห็นนะครับโดยสารเรือจะไปไหนจับจ่ายซื้อของก็ไม่มี
44
มาเรือก็ดับ ดูรถทหารวิ่งนะครับโอ้ยนั่นนะกองร้อยอนี่กองร้อยอส จุดนี้ไปไหนคุณดวงจิต
นั่นสิคะ
ดูแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยน้ำทำไมแรงขนาดนี้น้ำทำไมแรงขนาดนี้ขอดูซิ จุดนี้ไปที่มีแยกด้วยมีไฟด้วยอ๋อ บริเวณแยกเมธาธรรมไง
อ๋อแยกศรีศรัทธา
แยกศรีศรัทธานั่นแหละครับน้ำไหลแรงเลยทีเดียวนะครับนี่ต้องช่วยกันปั๊มแยก ปั๊มน้ำมันเข้านะครับช่วยกันคนละไม้คนละมืออยากเดินหน้าจะไปไหนจะไปห้าแยกว่างั้นใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงอาจจะไปห้าแยก ใกล้ๆกันด้วยนะครับ ก็หลายฝ่ายก็ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับในช่วงปี 2544 นะครับ
44
ก็เกิดภาวะวิกฤตน้ำท่วมหนักในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีหลายหน่วยงาน หลายองค์กรนะครับเดินทางเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานีกันอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับก็มีการฟื้นฟูมีการรับบริจาคอาหารข้าวสารอาหารแห้งดูสิครับเอาไปซื้อกับข้าวแล้วนะ
อืม
เหมือนไหม เหมือนทุกวันนี้ที่ช่องหลักๆรายงานผมก็อยากรายงานอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าอยากให้เกิด ไม่มีการเกิดแบบนี้เกิดขึ้นตอนนี้ไปเกิดที่อื่นนี่
จม
น้ำท่วมรถมาจมเลย
ค่ะ
อันนี้แยกอะไรอ่ะจุดบริเวณที่มี เป็นอาคารขึ้นไปนะครับ กองทัพช่วยประชาชนนี่ซอยอุดรดุษฎี ทุกอย่างเราทำได้เหมือนมาก <laughs> คนนี้แล้วก็กว่าจะเอามานั่งเรือได้ขนของอย่างเงี้ยคุณทองจิตครับเห็นไหมนะจากใช่ไหม
ดูขนของอย่างเงี้ย ค่ะ
จากเย็บผ้าตู้ตชดก็ออกมาให้การช่วยเหลือนะครับท่านผู้ชมครับ
ตู้เย็น ความสูง
โอ้ความสูงของน้ำก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับถือว่า สูงถึงหน้าอกเหมือนกัน
ค่ะ
ยังโชคดีนะครับเนี่ยของเรารู้สึกว่าใช้ระยะเวลาประมาณสักครึ่งเดือนนะครับ น้ำเริ่มลดลงวันที่8วันที่9นี่แหละแต่ว่าโอ้จมอยู่นี้เป็นสัปดาห์นะครับแต่พื้นที่อื่นตอนนี้ในต่างจังหวัดที่เกิดณขณะนี้เนี่ยจมเป็นเดือน
ค่ะ
คุณคิดดูของเราเนี่ยจมอยู่ประมาณสัก2 อาทิตย์อาทิตย์กว่าเกือบ2 อาทิตย์นะครับคิดดูที่ในเมืองนะครับ เขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ อันนี้ไม่ได้ไปหาขี่รถเล่นนั่งรอรถเมล์ครับ มันไม่มามันก็ไม่ไปไหนนะ รถทำไมไม่มาพี่มันมาไงไปเรือมันไม่ไปผมรอรถเมล์กับรถสองแถว
ไม่ไปหรอก
อะไรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจมันสนุกสนานดื่มกันคลายเครียดคนกรุงเทพต้องทำแบบนี้ ดื่มคลายเครียดหลังรถนะครับอย่าไปเครียดมากมายนักหนา แต่ละร้านตอนนี้ถ้านั่งดูอยู่ข่าวเรานะนั่งดูอยู่อ้าวนั่นร้านผมนี่เฮ้ยนี่ก็ของผมเหมือนกันหมดเลย โดนกันไปตามๆกันครับ ทั่วหน้าว่างั้นเถอะครับหลายพื้นที่หลายจุดนี่บริเวณแยกนะครับเป็นทะเล
ก็เป็นทะเลไปเลย